ยินดีต้อนรับสู่วิดีโอแนะนำการใช้งานของ Exness วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการลงทะเบียนบัญชีพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กับ Exness รวมถึงวิธีการเปิดบัญชีซื้อขายใหม่ เริ่มต้นโดยไปที่เว็บไซต์ของเรา และคลิกเปิดบัญชี ป้อนข้อมูลประเทศที่อาศัยอยู่ โดยข้อมูลนี้ไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ และจะส่งผลต่อระบบการชำระเงินที่ให้บริการในพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ ป้อนอีเมลที่คุณต้องการลงทะเบียนพื้นที่ส่วนบุคคลนี้ สร้างรหัสผ่านตามข้อกำหนดพิเศษ โดยต้องประกอบด้วยอักษรตัวพิมพ์ใหญ่ อักษรตัวพิมพ์เล็ก และตัวเลข คุณจะต้องใช้อีเมลและรหัสผ่านนี้ในการเข้าใช้งานพื้นที่ส่วนบุคคลจากเว็บไซต์ หรือจากแอป Exness Trader หากคุณมีรหัส partner คุณสามารถเลือกกรอกรหัสดังกล่าวได้ที่นี่ และเชื่อมโยงบัญชีของคุณไปยังโปรแกรม partner ของ Exness ช่องป้อนข้อมูลจะถูกล้างหากกรอกรหัส partner ไม่ถูกต้อง เพื่อให้คุณลองอีกครั้ง นอกจากนั้นคุณจะต้องทำเครื่องหมายที่กล่องข้อความ เพื่อประกาศและยืนยันว่าคุณไม่ใช่พลเมืองหรือผู้อาศัยอยู่ในสหรัฐอเมริกา คลิกดำเนินการต่อ ระบบจะนำคุณไปยัง Exness Terminal คลิกที่นี่เพื่อเปิดแท็บใหม่ในเบราว์เซอร์สำหรับพื้นที่ส่วนบุคคลของคุณ โดยค่าเริ่มต้นแล้ว คุณจะพบบัญชีจริง MT5 ในหัวข้อบัญชีของฉัน ใต้แท็บบัญชีจริง นอกจากนั้นคุณจะพบบัญชีทดลอง MT5 ใต้แท็บบัญชีทดลอง ตอนนี้เรามาดูวิธีการสร้างบัญชีซื้อขายเพิ่มในพื้นที่ส่วนบุคคลใหม่กัน เลือกเปิดบัญชีใหม่ภายใต้หัวข้อบัญชีของฉัน เลือกประเภทบัญชีจากบัญชีมาตรฐาน และบัญชีสำหรับมืออาชีพ จากนั้นคลิกเปิดบัญชีซื้อขายจริง หรือลองเทรดในบัญชีทดลองตามประเภทบัญชีที่ต้องการ ในหน้าถัดไปคุณสามารถตั้งค่าประเภทบัญชีของคุณเป็นบัญชีจริงหรือบัญชีทดลองได้อีกครั้ง รวมถึงเลือก terminal การซื้อขายที่คุณต้องการ ไม่ว่าจะเป็น MT4 หรือ MT5 ตอนนี้คุณสามารถเลือกการตั้งค่า leverage สูงสุดที่ต้องการ รวมถึงสกุลเงินของบัญชี โปรดทราบว่าคุณไม่สามารถเปลี่ยนสกุลเงินของบัญชีได้ในภายหลัง สุดท้ายตั้งชื่อเรียกบัญชีสำหรับบัญชีซื้อขายนี้ และตั้งรหัสผ่านที่จะใช้เป็นรหัสผ่านการซื้อขาย เมื่อคุณดำเนินการเสร็จเรียบร้อย ให้แตะที่เปิดบัญชี เพียงเท่านี้บัญชีใหม่ของคุณก็จะแสดงในหัวข้อบัญชีของฉัน ภายใต้แถบบัญชีจริงหรือบัญชีทดลอง โดยขึ้นอยู่กับประเภทบัญชีที่คุณสร้าง ขอขอบคุณที่เลือก Exness.